คุณผู้ชมครับ ยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลมีเดียนะครับ และวันนี้ผมขอแนะนำโทรศัพท์เคลื่อนที่ Beyond รุ่น P2 สเปคเครื่องแรง ดีไซน์สวยงามครับ มีทั้งสีน้ำเงิน สีดำ สีเขียว สีชมพู สีแดง และมาพร้อมกับขนาดหน้าจอใหญ่ถึง หกจุดห้า นิ้วนะครับ ความจุของแบตให้มาถึง สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ จะถ่ายภาพคมชัดด้วยความละเอียดของกล้องหลังได้ถึง สิบสาม ล้านพิกเซล หรือว่าจะเป็นกล้องหน้าครับ ให้ความละเอียดมาถึง ห้า ล้านพิกเซลด้วยกันครับ และยังมีฟังก์ชันสแกนใบหน้าเพื่อทำการปลดล็อกอีกด้วย และตัวเครื่องนี้เขายังสามารถรองรับระบบ สอง ซิมอีกด้วยครับ และก็ยังรับประกันนานถึง หนึ่ง ปีเต็มครับ วันนี้เรามาพร้อมกับของแถมครบเซตครับ ทั้งกระเป๋าคาดอก หนึ่ง ใบครับ แล้วก็แท่นวางมือถืออีก หนึ่ง ชิ้น รวมมูลค่าทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาทครับ แต่วันนี้พิเศษครับ เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
รีบโทรมาด่วนครับที่เบอร์ หนึ่งสี่เก้าห้า